เฮาหักลบกบหนี้แล้วก็ได้อยู่วัน 40,000 ต่อเดือนนะเงินนี่เนี่ยมาใส่อยู่ใส่กินเงินไอ้ early เกษียณบ่ได้ต้องเลยในฟาร์มของเฮาเนาะเฮาขายได้ทุกอย่างอะเนาะตั้งแต่ไข่เนี่ยมันไข่ปีละเทื่อมีนาฮอดสิงหาส่ำนั้นเฮาขายฟองละ30 บาทนะครับไข่เชื้อแล้วก็มีการรับประกันอีกถ้าการฟักออกมาเป็นตัวไม่ถึง 50% โอนเงินคืนเต็มจำนวนตามมูลค่าส่วนลูกไก่เนี่ยผมจะขายจนถึงอายุ3 เดือนนะครับ1 เดือนกับ100 2 เดือนกับ200 3 เดือนกับ300นะครับหลังจากอายุ4 เดือนไปแล้วผมขายตัว400นะครับถ้ามันใหญ่ถึงเป็นพ่อแม่พันธุ์กับตัวผู้ตัวนี้ผมก็ ราคาอยู่ที่ตัวละ400ตัวแม่ตัวละ600ไก่พ่อแม่พันธุ์เนี่ยคู่ละพันนะครับผมขายแต่สีด่างก็คือไก่ต๊อกทองขาวเนาะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นสีไล่จุดเป็นไก่ต๊อกสีดังเดิมเท่าๆไล่จุดนะครับผมขายเฉพาะ2สีนี่ขายทั้งออนไลน์นะครับก็ส่งโดยรถส่งไก่จัดส่งทั่วประเทศ
ปัจจุบันนี่เฮาขายได้หลายปานใดครับ
ถ้าไก่น้อยเนี่ยประมาณ200หรือ300ตัวต่ออาทิตย์ส่วนไก่ใหญ่ก็ประมาณ40 50ตัวผมมาเลี้ยงไก่เนี่ยผมอยู่ไหนเด้มาอยู่บ้านนอกมาอยู่นี่บรรยากาศอากาศก็แจ่มใสอากาศก็ดีเลี้ยงไปก็มีความสุขไปว่างเขาก็ปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกหญ้าไปมันก็มีเวลานะครับมีเวลาหลายเป็นเจ้านายเจ้าของเนี่ยเอาตัวเจ้าเฮ็ดได้หลายเจ้าก็ได้หลายเจ้าขี้คร้านเจ้าก็ได้น้อยประมาณนี้แหละครับผมเอาความสุขเป็นที่ตั้งเนาะ